ร้อยเบิ่งหาให้ป้าลุงเอาออกมาเบิ่งมันแจ้งๆดูหาหากระตื่นนอนนะเบิ่งหาเบิ่งอันเอื้อหน้าขึ้นมาบ่นี่ใช้เอื้อหน้าขึ้นมาดูหน้ายังบ่ได้สวยไปทาลิดนะทุยาป้าลุงดูสบายดีสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุยาดูลูกเฮ็ดอะไรโอ้ยเฮ็ดอะไรเฮ็ดดูเฮ็ดดูอีละเฮ็ดนะญาติเวียนกันก็พอคันทุยาแห่งสิเป็นตาสั่งกว่านี้นะเขาเปิดเพลงขึ้นอีกแล้วนี่เขาจะเปิดเพลงยังอีกแล้วบัดนี้บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยฝนฝนตกโปรยๆพอดีสุ่มพอดีสุ่มเทิงหากบ่ฮอดลุ่มประมาณส่ำนี้แหละบรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละทางน่ะโลกะทางน่ะพอดีโลกะก็พอดีโปรดนะส่ำนี้นะ
เบิ่งมาอีกก่อนมาหนึง
เขาเปิดเพลงนะสิได้พักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งก่อนพักหนึง
เดี๋ยวเขาหยุดเปิดจังค่อยมาอันนั้นกันใหม่ร้อยทุญาดูลูกเฮ็ดดูเฮ็ดดูทูสบายดีป้าลุงเอาอีกแล้วบ่ได้กินขนมนะฮะมามามาใส่เบิ่งสีซบนะเบิ่งเบิ่งสีซบซื่อๆอืมขี้ตาก็ยังบ่ได้แก้หักทาสีซบแหละตายแหละบัดไปสวยออกสีซบมันก็ออกเบิดแล้วงามบ่มักสวยมักงามแฮงป้านำหน้าไอ้นาวแนมลงไปก็เลยมามาบอยู่สืบต่อกับบรรยากาศพี่น้องป้าเมื่อวานนี้พากันไปจ่ายเงินจนเบิดลีลอเมืองตาเบิ่งมาเมามานี่หมู่เอ้ยเขาดำนาเอาฝุ่นลงไปใส่อ่ะนี่ได้นาที่พวกฝุ่นดำแล้วนะคะตาจ้อยก็ยังบ่เศร้าบ่เฮ้ยยังบ่ไข้บ่คำบ่ไข้แหละกินยาตัวนี้คำบ่เศร้าแล้วไปเก่งกอกได้บัดนี้ยังสิมีการเสียเงินต่ออยู่
ให้รถตาดูตอนนุ่ม
ซื้อขนมอยู่ใส่เบิ่งดูตื่นมาแล้วก็กินโลดนี่แซ่บบ่ให้ป้าลุงกินน้ำดูหืมอ๋อกี่ถี่แท้โอ้ยบ่กินก็บ่กินดอกเงินป้าลุงแห่งบ่ได้อึดเอ้ยเอ้ยคนขี้ถี่เอ้ยอย่าทูใส่ส่งใส่เสือเด้อ
กูงาม
ฮะ
ได้กู
ยังก็ลูกตื่นมาแล้วเกี่ยวใส่ขนมแม่ตื่นมาแล้วเกี่ยวใส่หมากไม้โลด ตาจ่อยคาลำของกิน ของเพชรของดอง ของกินตาจ่อยก็ซื้อมาเด้อมื้อแลงน่ะเด้อ บ่มีหยังกินได้
ก็เนื้อก็ลืมด้วย
เอ้ยหมูแดงมันสิบ่ดำนาบักแซมพูดำนาหญ้ามันได้อีอีหมูแดงน่ะ กะอีหมูแดงเบิดแล้วเด้
ก็ก็ ก็หนึ่ง
หึ
นะเราแต่เจอ
ข้อยหาบ่เห็นกะบ่ได้เบิด หาสายสากโคมบ่เห็นจังเดี๋ยวนี้ ถ้าข้อยไว้คนเดียวเลย มันบ่เสียดอกบัดแล้วแล้วเจ้าจับปัญหาบ่เห็นนะ ทางนั้นเขาดำบ่ได้ขาดเลยทางนั้น เขาก็คือสิดำจนแล้ว เพราะว่าเขาแล้วหน้าหาใหญ่เขาขึ้นมานี่ก็บ่ปานใดดอก เมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี่นะ ไปอันตลาดมาแล้วซื้อธูป พี่น้องซื้อธูปซื้อขนมเบงเนาะ ขนมเบงยางมาใส่อันห้องพระยังบ่ทันได้มีเด้ ซื้อเลย ซื้อธูปแล้วมันมีอันมันมีธูป มันมีธูปใต้เลขหั้นเด้พี่น้องมันมีคู่อันดอกบ่หรือว่าแนวใดหากอีพ่อซื้อมามันบ่มี เฮาไปซื้อมาแล้วมีมีแล้วมาจูด จูดลองเบิ่ง ฮู้บ่เลขหยัง อืม สิเอาโทรศัพท์ตาจอยมาให้เบิ่งถ่ายรูปว่าอยู่ฮัก ย้านนางหมูเห็นแล้วมันอยากเล่นโทรศัพท์ เจ็ดเจ็ดหากตัวท้ายนั้นคือสิศูนย์ บ่ศูนย์กับแปดเด้อ อืม อยากอยากเอามาให้เบิ่งเองพุ่นแหละเนาะ ให้นางหมูลงตารางก่อนจั่งสิเอาโทรศัพท์ตาจอยมา เพราะว่าตื่นมา บ่อยากคันเห็นแล้วมันบ่แล้วหั้นนะคันบ่เห็นก็แล้วไปดอก พากันยั่วไปทางใหม่แล้วก็แล้วไป น้องก็เขาก็เขาป่ามาดำซอยแล้วก็บัดที่เขาป่าดำแล้วมันก็ มาดำซอยเขาคือเก่า แบบ ออกแฮงกันนะพี่น้องเอ้ยซอยกันไปซอยกันมาบ่ได้ อันนั้นจ้างกันดอกสำหรับเขา คันแม่นเฮาเฮ็ดน่ะห่วยเขามาบ่จ้างเขาบ่มาหั้นแหละ เสียดายเดี๋ยวนี้มีนาทงหนึ่งเมื่อบ้านละฮู้ นาเจหลัง ก็คือนาเอื้อหลังหั้นแหละ มันเป็นนาไร่ใหญ่ๆแบบนั้นเด้พี่น้อง เจ็ดไร่ หน้าเจ็ดไร่เด้อเขา สี่ห้าสิบห้าหกสิบนี่แหละว่าซั่น เพิ่นว่า บ่เอาน้ำลายดอกเสียภาษีปีละสองแสนว่ะ อืม พอพัง หากแต่ว่าปีนี้มันบ่มีกะมีมุ้งเลยเด้ หากบอกเราอยู่ว่าคันมีกะเรือแหละเฮาไปหักคอดำเด้อว่ะ ไปเฮ็ดโลดแล้วว่ะเราน่ะสี่ธงเราเฮ็ดแต่สามธงปีนี้นะ คันฮู้ไวกว่านี้นะสิให้น้องหว่านกล้าเพื่อให้อยู่ว่ะ ตอนนั้นผัด บ่มีแฮงอีหลีแบบ โอ้ยกูเฮ็ดบ่รอดว่ะมาคิดใส่ตอนนี้คือสิไหวอยู่ หากไปเฮ็ดอีหลีก็จักสิได้ส่ำใดดอก หากปวดอยากเฮ็ดเฮาเป็นลูกชาวนาเฮาอยากเฮ็ดหากท้อแต่ว่า แฮงเฮาเฮ็ดบ่ได้ คือใจคิดหั้นนะ หากก็เสียดายอยู่ถ้ามันมีกล้าเหลือเป็นตาเป็นหยังก็สิลกไปดำเอาอยู่จักไร่สองไร่ สิชวนน้องไปดำให้อยู่ พังได้ชวนน้องไปดำให้ว่าซั่น ร้อย ร้อย เป็นหยัง ฮะ แว่น ผู้ตื่นมาแล้วถามหาแว่น เอาแว่นบ่ โดยแต่ว่าแม่บ่ได้ว่าเออนำจักเทื่อแม่มีแต่โดยนำอีลอยนะ แล้วก็โดยนะแม่ลูก โอ้สิไปวัดบ่มื้อนี้บ่แม่นวันศีลวานนี้วันศีล เป็นแต่สั่ง นี่หยอดได้นี่บ่กินข้าว บ่กินข้าวโอ้คอเด็ดก็สิขาด โอ้ยจะมันงามเด้ อยากยังแว่น โอ้ยตาย เอ้าของมากที่สุด ไปยังบ่มันแจ้งผมมันจังเห็นมันยังในมันมืดดิมันสิเห็นหยัง กระนอกกระเต็งสาดได้นี่นะ ล่มขึ้น เอามาเต็งสาด เฮ็ดอีหยัง ปาดเธอ งามบ่ลูกงามบ่อีหลอยงามบ่ ฮะ งามบ่แม่ถามนะ <laughs> โอ้ อืมอืมอืมเห็นบ่ลายมัน ถือตี เบิ้งแม่เบิ้งหาหนานะเบิ้งหากีตาร์บ่แกะนะโอ้ยหมูเอ้ย ขึ้นเด้อขึ้นเด้อขึ้นเด้ออืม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  ขึ้นเด้ ห่วย เอาไว้ไม่แพ้นะลงมาให้ยังลูก โอ้ยพี่น้องภาพบรรยากาศเก่าๆของอดเบิ่งอดชมไปเด้อจ้า
จ้า
ไปสิมาสอนแม่เด้อจ้า อ่ะบอกดู สวัสดีค่ะบอกดูค่ะ บอกดู อันยกมือขึ้น เห็นไหม เออว่าวอัน เรื่องอันนี้มากก็ลืมคิด เสียใจน้ำมันสาวนางพี่น้องน้องบอกไก่เนาะก็คือร้านแม่เตียงอะไรเมื่อวานนี้ เฮ้ยเสียชีวิตแล้ว สองเดือนปลาย จะได้ก็เสียใจนำครอบครัวเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้อง เห็นแล้วก็ยังอันอันนั้นใจอยู่ได้ยังโอ้ เห็นแล้วก็ยังหดหู่ใจนำเพิ่นอยู่ อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
นูน้อย
ถืออายุมาน้อย
น้อย
เพิ่นถืออายุมาน้อย
นูน้อย นู หูลิม
จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมีแต่เพิ่นมีแต่เป็นก็เป็นเนาะไปโรงหมอตลอดเลยเห็นอยู่แม่เตียงพาไปล่าสุดนี่ไปสวรรค์แล้วคือสิแม่นเขาส่งหมุกบ่รู้ว่าแนวใด ไปหมุกบ่เท่าใดก็ว่าหมอว่าสิกลับมาโอ้ย หมู่เฮ็ดหยังอะน่ะ จะได้กับครอบครัวก็สู้ๆหั้นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ พ่อก็บ่ได้เห็นหน้าลูกแล้วพ่อก็ไปทำงานอยู่ไกลๆพู้น บ่ได้มาเห็นหน้าลูกเป็นๆส่ำติบ่คือว่าฉันจื่อบ่ผิด มีแต่โทรหาพ่อก็ไปหาเงินด้วยความจนเนาะโอ้ยตากะบาปพี่น้อง จักสิเฮ็ดแนวใด ต้นทุนของไผมันก็ บ่หลายคือกันไผก็ต้องได้ซอกได้หา เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาส่ำนี้ คันผิดพลาดประการใดเราก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี ทุกท่านหลายๆเด้อเนาะ พบกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อ